ว่าความบอกของเราดูตอนนี้มันดูเออมันเกิดเป็นทาหยอยา่ยางอะไรอย่างเงีเออมันทีก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันเนาะแต่ว่าเออพอเวลามันมีพอเวลามันมีข่าวออกไปเนาะเออ,อเขาเรียกว่าอะไรดีบางครั้งค่ะคนคนที่เขาอ่านข่าวเขาก็อาจจะเชื่อไปแล้วก็ได้นักในสิ่งที่แบบพี่เขาไปแจ้งเอาไว้อะไรอย่ายงเงี้ยแต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วอะ่ะมันควรจะต้องมาแจกแจงนะว่าอะไรที่ถูกต้องแล้วอะไรที่ไม่ถูกต้องยอะไรเงี้ยมันควรจะต้องมาบอกให้ทุกคนเข้าใจว่าที่พูดไปมีอะไรถูกบ้างมีอะไรผิดบ้างเพราะว่าพูดไปเฉยๆตอนนี้คนก็ไม่รู้อะไรคืออะไรคือความจริงหรอเใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะ่ะจริงๆควรจะมีการแจกแจงนิดนึงว,ว่าที่ว่าที่พูดไปอะ่ะอันนี้ไม่ถูกนะครับอันนี้ผมเอออันนี้ไม่เป็นความจริงครับอะไรอย่างเงี้ย พราะไม่งนนะั้นคนก็อาจจะเชื่อก็ได้นะว่าว่ามันเป็นไปตามที่ที่เขาบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนตัวเป็นเองอะเบนก็คิดว่าเป็นบริสุทธิ์ใจมากๆเลยเพราะว่าเอ่อถ้าถ้าอย่างที่เบนบอกไปเนาะถ้ามีหลักฐานอะไรนะว่าเป็นไปคลินิกตรงไหนมีรูปมีวันที่มีภาพตรงไหนนะเปิดเลยจากคลินิกทุกคลินิกต้องมีอยู่แล้วภาพกงจรปิดอนะเอามาได้เลยนะเพราะว่าเบนรู้สึกว่าแบบอย่าพูดแล้วก็ทิ้งไปอะ เพราะว่ามันไม่มันไม่โอเคอะคือพูดเสร็จแล้วก็คนก็เชื่อไปแล้วว่ามันมันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะให้จริงจริงๆขอ,อดูแล้วเปิดให้ทุกคนดูเลยว่าเราไปทําจริงๆมันจะดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออจะพูดยังไงดีอะเพราะว่าเวลาเราพูดเราเหมือนเราแก้ตัวไงว่าเราไม่ได้ทํานะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามีอะไรที่มันสามารถยืนยันได้เลยจะดีใจมากแล้วถ้ามีจริงๆนะจะยอมรับว่าทาด้วย เพราะว่าถ้ามันมีหลักฐานออกมาแต่เนี่ยตั้งแต่ตุลาแต่งที่เป็นบุตรตั้งแต่เป็นเริ่มที่จะแบบว่าคุยกับทั้งชามันไม่ได้เข้าคลินิกเลยไม่มีการไปทําอะไรที่คลินิกเลยไม่ได้แบบไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ดูดไขมันไม่ได้สลายไขยมันไม่ได้ใช้เครื่องไม่มีอะไรที่ทําเกี่ยวกับ น้ำหนักเลยนอกจากการดูแลตัวเองก็คือหมายความว่าเราก็ทานอาหารอย่างที่ควรจะต้องทานเนาะแล้วก็เวลาไลฟ์นะเบนก็จะพยายามบอกตลอดว่าเบนกินยังไงเพราะว่าเราก็เราก็บอกไปว่าเออวิธีกินเรากินยังไงเราก็เล่าให้ทุกคนฟังเนาะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรามีอะไรบ้างอะไรนี้นะคะแล้วก็เราก็กินผลิตภัณฑ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เบนก็ไม่รู้เพราะว่าเบนก็เข้าใจนะเพราะว่าเวลายอยู่ในวงการบันเทิงมันก็ต้องมีบ้างแหละคนที่มันแบบ ถูกจ้างแล้วก็ไม่ได้กินจริงๆไม่ได้ทําจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่เผอิญเไม่ใช่เรานะเราพูดตรงนี้เลยว่าไม่ใช่เราเพราะว่าเราเป็นคนพูดแล้วเราทําจริงเราบอกแล้วเวนกรมีจริงค่ะทุกคนเพราะว่าทําอะไรจะได้แบบนั้นนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นไม่รู้จะพูดยังไงแต่เป็นแค่รู้สึกว่า,เ,าเวลาพูดอะไรไปแล้วต้องรับผิดชอบในคําพูดด้วยเนาะโตๆกันแล้วอ่ะคือต้องรับผิดชอบว่าสิ่งที่พูดไปถูกไหม แล้วก็ต้องมาแจกแจงให้ทุกคนได้เข้าใจว่าอันนี้ไม่ไม่ผิดนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะพูดยังไงเป็นเครียดเลยครับเป็นเป็นเป็นทับเครียดไปที่เออเนอาจริงเป็นเครียดนะเพราะเป็นรู้สึกว่ามันก็มีผลกับกับความเป็นเราอะ่ะเพราะว่ากว่ากว่าที่เราจะทําอะไรแต่ละอย่างอย่างเงี้ยก็ความเชื่อถือมันไม่ได้สร้างกันง่ายๆอะ่ะมันไม่ใช่แบบพูดล้วคนจะเชื่อเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าความมั่นใจในตัวเป็นหายไปแล้วต่อไปสินค้าอะไรจะจ้างหรอคนอื่นเขาก็ต้องบอกว่าแม่เนี่ยพูดแล้วไม่ได้ใช้จริงเยคนนี้โกหกอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งที่แบบ30ปีที่สร้างมาคือคนเนี้ยจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปัญญาอ่อนนะแต่สำหรับเบนไม่ใช่นะการที่มาอยู่ตรงเนี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะฉะนั้นน่ะทุกอย่างที่จะออกจากปากเบนเป็นคิดแล้วทั้งหมด เพราะฉะนั้นอย่างที่พูดนะช่วยมาเคลียร์ด้วยว่าอะไรถูกหรือผิดพูดจริงหรือไม่จริงเบนไม่ชอบทะเลาะก,กับใครนะแต่ว่าก็ไม่ชอบโกรธเหมือนกันท<ม>ี่เรยนที่เบนตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ได้รับการติดต่อมาจากเจ้าหน้าที่หรือติดต่อจากคนที่เขาไปไม่ได้รับการติดต่ออะไรเลยไม่ได้รับเลยแล้วในฝ่ายของพี่เบนเองถ้ากระบวนการทางกฎหมายเราไปิด่ออย่างไรบ้างเพื่อที่จะ ไปพสูจว่าแสความรู้สึกจว่าเราไม่ได้เป็นทางที่ถูกต้องคนเนี้ถึงบอกว่าพูดไปมันเหมือนแก้ตัวไงเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้ามีหลักฐานอะไรที่คิดว่ามันแบบมันทําจริงๆอ่ะเออที่ซันโกหกหอะไรเงี้ยเอามาสิจะได้ดูด้วยกัน แสดงว่าอธบายพร้อมที่จะอธิบายให้ฟังทุกอย่างในสิ่งที่เขาสงสัยได้ได้เลยเพราะเบนน่ะเป็นเบนบอกเราเบนเป็นคนพูดจริงแล้วเป็นทําจริงนะคือถ้าเกิดเราพูดอะไรในที่ในสิ่งที่เราแบบไม่ได้ทาอ่ะมันก็อายนะเอาตรงๆแล้วสังเกตได้เบนไม่ใช่คนรับพีเซนเตอร์แบบอยากจะรับอะไรก็รับนี่คือคิดหมดแล้วว่าอะไรควรรับแล้วอะไรที่มันเหมาะสมแล้วเราใช้ได้จริงแล้วเราถึงจะบอกต่อ นี่ไม่ได้เห็นแก่เงินอย่างเดียวนะพูดตรงๆเพราะว่าคือเราแค่รู้สึกว่าการทํางานทุกอย่างอ่ะมันต้องเป็นเลือกแล้วน่ะไม่ใช่แบบอจ้างมาจะรับหมดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คนแนวนั้นอ่ะเป็นคนเชื่อเยอะเลยครับแบบว่าเม์เราแบบไม่ดีหรือยเงี้ยคนที่เชื่อไปเยอะเอาจริงๆเลยนะตั้งแต่ที่มีข่าวมาเราเป็นไลฟ์หรือว่าแบบเวลาไปออกรายการอะไรเงี้ยก็ยังยังไม่ค่อยจะมีใครว่านะอันนี้นเป็น เอาซะว่าแปดิเปอร์เซีกว่าที่เขาแบบให้กําลังใจว่าเออสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยแต่สําหรับเราเอเราแค่รู้สึกว่าจะพูดยังไงดีคือเราอยู่มาไม่ต้องรักไม่ได้ว่าเลยแต่ไม่ชอบให้คนเกลียดเข้าใจป่ะไม่ชอบให้ความความเชื่อมั่นในตัวเรามันหายไปอย่าเออมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่แบบที่จะทําให้คนแบบว่าเออรักแล้วก็อยู่ตรงนี้มาแบบมันหลายปีเนี่ยออกไาแปลว่าสิ่งที่พี่เป็น เรื่องนี้ท่านอทำ่าจะถูกถูกคือมันมันเป็นไปหมดเลยนะถ้าเมื่อไหร่เพราะว่าอา์สมมุติเป็นทารายการอยู่ตอนนี้ลูกค้ามานั่งอ่ะลูกค้าเขาไม่ได้จ้างเบนอยู่แล้วที่ปะกเขาก็มีคนมาคุยแต่ว่าเป็นเป็นพิธีเป็นพิธีกรกันหมายความว่าถ้าเกิดต่อไปเป็นทําพิธีกรหรือว่าเป็นทํางานอะไรพูดอะไรไปคือกลายเป็นแบบหน้าก็จะเป็น question mark ว่าแม่คนนี้ดูไม่น่าเชื่อถือเลยนะเออไม่รู้สำหรับสำหรับเบนเป็นว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบ พูดไปเถอะเดี๋ยวพวกนี้ลืมไม่ไม่รู้คนอื่นลืมไหมแต่เป็นไม่ลืมนะไม่ใช่คนลืมเรืองแบบนี้นะรู้สึกว่ามันมันไม่โอเคอะ่ะคือสําหรับเราเรารู้สึกว่าถ้าจะทําอะไรคนอื่นน่ะคือขอให้กินให้ดีก่อนอน่ะเนื้อปลาแล้วก็ขอให้ดูก่อนว่าเขาเป็นคนยังไงไม่ใช่แบบว่ากูอยากจะทําอะไรก็ได้อย่างนี้มันทำไม่ได้นะเพราะว่า ชีวิตมันไม่ได้มีแค่เรายังต้องมีลูกที่จะต้องทำมาหากินอยู่อ่ะแล้วอาชีพเราคืออาชีพของการเชื่อถือและการที่มีคนรักและคอรบเรานะป่ะแต่ถ้าเกิดตรงเนี้ยมันหายไปคือมันไม่รู้อ่ะเบนก็แค่รู้สึกว่ามันก็มันก็เป็นเรื่องไม่ไม่ค่อยโอเคสําหรับเราเลยอ่ะยังเลยคือยังไม่มีการได แล้วเขาเออเหมือนกับยังไม่ได้มีการอธิบายว่าสรุปแล้วที่เขาพูดมาทั้งหมดมีอะไรจริงบ้างมีอะไรไม่จริงบ้างอันก็เป็นอย่างนี้ถาะาพี่เบนท์ให้พี่เบนอธิบายว่าอะไรที่เขาสงสัยแล้วเราสามารถตอบได้ตรงนี้เลยไม่ได้ผ่ากระเพาะค่ะไม่ได้ฉีดสลายไขยมันค่ะไม่ได้เข้าคลินิกค่ะแล้วก็ไม่ได้ขายเกินจริงค่ะเพราะว่ากินจริงๆ2เดือนเป็นลง10โลจริงคือเป็นไม่รู้ว่าเบนจะอธิบายยังไงแต่ว่า คนที่อยู่ใ,ใกล้ๆเบนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่เจอเบนตลอดเบนก็ออกรายการสดเนาะเป็นรายการเป็นรายการสดที่มาตลอดเพราะฉะนั้นน่ะทีมงานจะเห็นแหละว่าพัฒนาการในการผอมในการอ้วนของเบนน่ะมันมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็เบนก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังตลอดว่าเฮ้ยพี่อันนี้เวิร์กว่ะ กินแล้วมันเอ้ยมันดีว่ะอะไรเงี้ยเราก็จะมาคอยบอกคนอื่นตลอดอะไรเงี้ยคือเราแค่อะสิ่งที่สิ่งที่ที่สงสัยกันนะคะคือเราแค่เราตอบไปหมดแล้วเนะ้อว่าเออเราไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลยแล้วก็ในตัวอิชฉาในตัวผลิตภัณฑ์เองอะก็ไม่ได้มีสารอะไรที่มันผิดปกติหรือผิดกฎหมายอะไรเออเพราะว่ามันก็เขาก็ไปตรวจแล้วมันก็มีออยอนมีทุกอย่างปลอดภัยดีอะไรเงี้ยแต่สําหรับเันก็เข้าใจนะสําหรับคนที่ อาจจะลดไม่ได้อย่างเราอะ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าขี้โมหรือเปล่าอะไรนี้แต่ลองไปถามคนที่เขาลดได้ดูนะว่าเขาก็มีนะคือพูดใช้จริงก็มีใช่คือโอ๊ยจะพูดยังไงคือสําหรับคนที่อาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ว่ลองลองไปดูรีวิวเขาก็ได้นะว่าเออบางคนที่เขาลดเขาล,ลดจริงไหมแล้วเวลาเขาลดเขาลดยังไงคือบางคนที่แบบกินเข้าไปอะ่ะแล้วก็ชีวิตยังเหมือนเดิมคุณยังกินบุฟเฟ่ต์ตอนสามทุ่มอะ่ะไม่พร้อมไม่ต้องซื้อเพ่องตัง แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะผอมนะเอาใจมาก่อนเราขายกันแบบตรงๆเนาะเราไม่ขายของเนาะคือทุกครั้งที่พูดนะจะบอกว่าต้องดูแลเรื่องอาหารด้วยนะเอ่อถ้าเกิดคุณลดปริมาณอาหารลงอะยังไงน้ําหนักมันก็ลงแต่ถ้าคุณกินเท่าเดิมมันจะลงไหมอะ่ะแต่ว่ามันเป็นตัวช่วยควบคู่ในการลดน้าหนักไปพร้อมๆกันพูดอยู่แล้วว่ามันคือตัวช่วยไม่ได้บอกว่ามันคือยายลดน้ําหนักเลยคือเราจะไม่เคยพูดเลยว่ากินแล้วมันจะผอมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่เคยพูดเลยนะแต่ว่าเราจะบอกตลอดว่าถ้าเราเปลี่ยนพฤติกรรมการกินลดปริมาณการกินลงนะลดน้ําตาลลงนะมันจะช่วยได้ซึ่งเราทําเองแล้วเราก็ได้ผลที่เบนเห็นอาทิตย์ที่แล้วเห็นเราเสร็จตาเกี่ับเรื่องนี้ด้วยอะไรที่มันรู้สึกบอกว่าอ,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 อันอัานทันใจที่แบบว่าร้องไห้แบบเอ้ยคือเป็นรู้สึกว่าเหมือนที่เป็นบอกอ่ะเวลาที่เราทําทําความดีเนาะถืว่า เราก็ไม่ได้ทาความดีตลอดเวลาเลยค่ะว่าเราไม่ชอบทะเลาะกับใครไม่เคยแบบไม่เคยไปหาเรื่องไม่เคยเอาเปรียบใครไม่เคยด่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่ของเรามาแบบดีๆตรงๆอ่ะเนาะเบนก็เป็นคนตรงนะหมายความว่าอ่ะอันนี้จริงก็บอกจริงอันนี้ไม่จริงก็บอกไม่จริงอ่ะเป็นคนแบบถามอะไรมันก็จะตอบตรงๆแต่บางครั้งกรรู้สึกว่าการที่เราโดนกล่าวหาหรือโดนอะไรที่มันแบบเหมือนเป็นการรังแกะเรารู้สึกว่ามาันอึดอัดจังเลยอ่ะมันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือแบบ เสียใจก็เสียใจโกรธก็โกรธแล้วมันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าแบบเวลาเราไม่ได้ทําอะไรผิดแล้วมันเหมือนคนแบบมึงตอบมาว่ามึงผิดอย่างเงี้ยเขาจะมันตอบไม่ได้ก็มันไม่ทำก็คือยังไงดีอะคือภาษาชาวบ้าก็คือไม่ได้ทำกูได้เออไม่ได้ทำเพราะฉะคือคือบางทีก็รู้สึกก็แบบเออมันจะต้องได้รับความกระจ่าง คนทุกคนต้องได้รับการอธิบายว่าเอออันนี้มันจริงไหมอ๋อเข้าใจแล้วมันจริงนะมันไม่จริงนะมันถึงจะจบเธอก็เละะ่บแต่อันนี้มันไม่มีการอธิบายใดๆจากจากอีกฝั่งนึงว่าอ้าตกลงที่ผมพูดไปมันไม่จริงนะอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็ยังคิดในใจว่าแบบถ้าทําผิดก็ต้องขอโทษนะจริงๆนะคือเวลาเราพูดอะไรผิดเราขอโทษคนได้นะไม่ต้องอายพูดตรงๆเพราะว่าเหมือนเราเองเราโตแล้วอะเราทําผิดเราต้องขอโทษลูกเลยอะ แต่ถ้าทําผิดขอโทษได้นะจริงๆคุยกันได้ไม่ต้องไม่ต้องออกหน้าก็ได้แต่คิดว่าควรจะต้องขอโทษเพราะว่ามันมันไม่โอเคอ่ะเออการที่นต้อง่สปารนี่ันเป็นต้ส่าออสำหรับเบนก็น่าจะใช่นะคือเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือเปล่าก็ไม่ใช่ด้วย <c oughs> ไม่ได้ไม่ได้รวยไปกับเขาเลยค <c oughs> ือก็ขายแล้วรวยนะจะไม่ว่าเลยนี่คือแบบตั้งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยเบนลงมีคิดว่า เราจะนัดเจอเขาไว้เพื่อที่จะไปเคลียร์ต่อหน้ามีสกิลพยายามาเพื่อที่ให้เรื่องมันจบจะได้ไม่ต้องมีการพูดต่อพิ่ีงั้นเลยไหมคอ,อเป็นถ้าพูดเยอะเอาตรงนะจริงเป็นไม่ได้อยากพูดเยอะเลยแต่ว่าวันวันนี้เรารู้สึกว่ามันแบบเราก็พูดเยอะแล้วอะ่ะคุณควรจะพูดบ้างแล้วก็ควรจะพูดในสิ่งที่ถูกต้องควรจะพูดในสิ่งในที่มันเป็นจริงนม่นออกปาเออเพราะว่า เอ,อ่ไมยังไม่รู้เลยว่าทาทาไมก่อนอย่างแรกทาเพื่ออ,อแล้วก็ไม่รู้ว่าทําแล้วเรามีความสุขไหมไมถึงว่าทาเราแล้วมีความสุขไหมอ่ะได้อะไรหรอนอนหลับดีหรือวา่าคือไหนวะไม่เข้าใจไม่เก็ตอนะ่ะคือรู้สึกว่าทำแล้วคุณได้อะไรหรอทําให้คนคนหนึ่งเสียใจทําให้มันแบบ เราเป็นไม่ได้ผลประโยชน์อะไรกับสินค้าเลยอะ่ะมันไม่ใช่เจ้าของเขง้าใจก็วะาคุณถ้าเราเป็นเจ้าของแล้วเรารวยนะเราจะไม่ว่าเลยอันเนี้ยไม่ได้อะไรเลยเออเราโดนด้วยแล้วคุณได้อะไรก่อนเออ <laughs> <น>ทำได้อะไรจน,นข่าวนี้มันเลยกระทบไปผิดเรื่องครอบครัวเรื่องนนานคกอบนี่นั่นอนรู้สึกหย่างไบ้างอันนั้นมันก็เรื่องผู้ใหญ่แหละหเวลาเราทําอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยผู้ใหญ่เขาก็จะถามแหละคือจริงๆเป็นก็อย่างเป็นก็ไม่ได้อยากจะไป พูดอะไรเยอะแยะเนาะแต่แค่มันก็เข้าใจได้เพราเวลามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนกัรถูกแจ้งความเหมือนเราทําอะไรผิดแล้วต้องอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะอาจจะพลาดหัวหรือเขาอาจแค่เออคือความเข้าใจของแต่ละคนมันก็เข้าใจไม่เท่ากันเนาะแต่ว่าพออย่างเงี้ยพอมันเกิดอ,อย่างเงี้ยเป็นก็แค่รู้ส่วนก็แบบ มันต้องอธิบายนะ <laughs> มันต้องอธิบายแล้วก็ต้องต้องพูดนะอย่างเงี้ยในส่วนนี้ทบ <ขอ S 2> น,นเป็นยังไงบ้างกับเรื่องการสังเกเรื่องพี่เป็นคงไม่เป็นคงไม่อะไรหรอกเ <c oughs> ขาเป็นเพงคนู้นเขาก็อาจจะนิดนึงทางนู้นเล้ก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจใช่แต่ว่าแตอา่อย่างตัวไม่ได้เป็นเชื่อว่าคนในคนใกล้ตัวเบนอะเขารู้ว่าทาอะไรอยู่เขาก็ไม่ได้กังวลอะไรหรอกเขาแค่แบบเขารู้เบนทำอะไรอย่ะมันก็แค่มันก็แค่ ไม่ได้ทำอะไรข <c oughs> ายของก็งเลยงงว่าเออบางทีมันก็มันก็เป็นเรื่องใหญ่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเลนเมอแบบว่าจะเรื่องดีเพราะมันทำให้เราเสียนถ้าทำเป็น,ปน,ปนไม่เป็นไม่บอกหรอกคะ่ะเป็นททาข้างหลังแล้วเดี๋ยวสำเร็จแล้วจะมาบอกเพราะว่าไม่ชอบออกสื่อเยอะคนคนรู้จักเยอะแล้ว ไม่ซีเรียสจริงเออเนาะถ้าทำตัวเงียบๆถ้าทำถ้าทำสำเร็จแล้วจะมาบอกนะว่าทำอะไรได้บ้าง